สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาโชว์กระเพรานะคะ สวัสดีตอนเช้าฟินแลนด์กะเพราก็เริ่มจะตัดได้แล้วนะคะ วันนี้พี่ เขาก็จะมาอุดหนุน เอาผัก ไป ขายหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเขาเอาไปกินก็ไม่รู้ แล้วแต่เขานะคะ วันนี้ก็จะมาตัดกะเพรานะคะกำละสองบาทสองยูโร ก็มาดูมีใบเมงลักนะคะ เอ่อสองวันสามวันนะคะ เจออากาศหนาวฟินแลนด์นะคะสิบสี่องศาสิบสามองศานะคะ ตอนกลางคืนก็ แปดองศาเก้าองศาก็เจอผักเหลืองไปนะคะ หน่อยๆนะคะ แต่ก็พอกินได้ นี่นะคะใบแมงลัก เจอสามวันอากาศหนาวที่ฟินแลนด์ อากาศแปรปรวน นี่ค่ะใบแมงลักสวยๆงามๆ แกงเห็ด ก็มาดูผักอันนี้มีใบ โหระพา ก็เหลืองเจออากาศหนาว อันนี้ก็ใบ คะน้านะคะ เจอ เหลืองหน่อยๆ เดี๋ยวก็ฟื้นตัว ก็ไม่รดน้ำนะคะ เมื่อวานก็รดให้ อันนี้ก็ เจอ ความเย็นนะคะ อยู่ๆก็อากาศเย็นขึ้นมา สามสามวันนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนขึ้นมาอีกละ นี่ ก็ไม่ได้รดน้ำสองวันสามวันก็มารดเมื่อวานนี้นะคะ อากาศเย็นก็ ก็เป็นลักษณะนี้ก็รอให้เขาฟื้นตัวเนาะ มาดูกระทะเอ่อมาดูอีก อันนี้นะคะ ก็เหลืองๆหน่อยหนึ่ง เจออากาศเย็นไม่เป็นไร ก็มาดูผักบุ้งนะคะ รอบสอง ผักบุ้งก็เริ่มจะใหญ่แล้ว เจอความเย็นก็ใบเขาจะแข็งๆหน่อย ผักบุ้งเรียวไผ่ อันนี้ก็ใบบัวบกรอบที่สามนะคะ ก็ใบก็จะใหญ่มากเลย รอบที่สามใบก็จะสวยมากเลยค่ะ ดิฉันก็เอาผ้าห่มผัก มาคลุมนะคะ อากาศหนาวกลางคืนมันหนาว สามวัน ตอนนี้ก็ร้อนมาก็เอาออก เอาไม้มา ถัดเอาผ้าห่มห่มนะคะ ผ้าห่มผัก ที่ฟินแลนด์เขามีผ้าห่มผักนะ อากาศหนาว ก็ผ้าห่มผักก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้อันใหญ่ อันนี้อันเล็กนะคะ เป็นแบบนี้นะ บางๆนะ ผ้าห่มผัก เนี่ยอันนี้ใบรอบสูงใหญ่มาก นู่นนะคะ ใบรอบสองมันยังไม่ใหญ่เลยเพราะอากาศเย็นนะคะเนี่ย ยังไม่ใหญ่เลย ต้องรอนะคะ พออากาศเย็นปุ๊บชะงักและใบผักบุ้งก็จะเหลืองอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็ไม่ได้รดสามวัน เพิ่งมารดเมื่อวานนี้แหละ รดน้ำ เราก็เริ่มอากาศเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะใบบัวบกสวยๆงามๆใหญ่ๆนะคะ ก็จะมาตัดใบบัวบก เป็นกำๆขายนะคะกำละสองยูโร กินบ้างขายบ้าง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ